สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักตบลูกยางชาวไทยในลีกของเวียดนามมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง โดยก่อนหน้านี้ผมเคยได้นำเสนอมุมมองของแฟนลูกยางที่นั่นที่มีต่อผลงานของนักวอลเลย์บอลสาวชาวไทยหลายๆคนกันไปแล้ว แต่มาในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปเปลี่ยนบรรยากาศไปฟังผลงานนักวอลเลย์บอลชายชาวไทยที่ไปเล่นอยู่ที่นั่นกันบ้าง กับมุมมองของแฟนลูกยางชาวเวียดนามและก็สื่อของที่นั่นถึงผลงานของวันชัยทัพวิเศษหลังจากที่ล่าสุดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักตบหนุ่มไทยจอมเก๋าของเราได้ลงประเดิมสนามให้กับทีม Biên Phòng ถึงสองเกมติดต่อกันในช่วงเย็นวันเสาร์และก็ช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและสามารถสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมพาทีมเอาชนะเทกองกับลองอันไปได้สามต่อหนึ่งเซตทั้งสองแมตช์ ส่งผลให้ทีมต้นสังกัดของเขาขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งของกรุ๊ป บี ด้วยการมีหกคะแนนเต็ม ซึ่งจากผลงานของวันชัยที่ได้แสดงออกมาในทั้งสองเกมนี้ทั้งสื่อลูกยางออนไลน์ของเวียดนามอย่าง Bong Chuyen เวียดนามก็ได้มีการกล่าวชื่นชมวันชัยในโพสต์รายงานการแข่งขันในทั้งสองแมตช์ด้วย โดยในแมตช์แรกพวกเขาได้มีการกล่าวถึงนักกีฬาไทยของเราว่า ด้วยประสบการณ์ที่มีมากจากวันชัยมันได้ทำให้ผู้เล่นของทีม Biên Phòng เล่นกันด้วยความเชื่อมั่นที่จะชนะคู่แข่งอย่างเทกองได้ ในขณะที่หลังจากชัยชนะในแมตช์ที่สองเหนือลองอันทาง Bong Chuyen เวียดนามก็ได้มีการกล่าวถึงวันชัยว่า ชัยชนะสองนัดติดมันได้ช่วยทำให้ทีม Biên Phòng มีหกคะแนนเต็มแล้วก็รั้งเป็นอันดับที่หนึ่งถึงแม้มันจะมีสิ่งที่มันยังไม่ราบรื่นมากนักแต่มันก็ชัดเจนเลยว่า วันชัยนั้นถือเป็นการเสริมทัพเข้ามาที่มันสมเหตุสมผล ในขณะที่ทางด้านของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนั้นพวกเขาก็ได้มีการออกมาแสดงความชื่นชมต่อผลงานของวันชัยกันอยู่พอสมควร อย่างเช่นคอมเมนต์แรกนี้ที่ได้มากล่าวว่า วันชัยมีเกมการเล่นที่ดีมากในวัยสามสิบเจ็ดปีเขายังคงมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากด้วยการโจมตีที่มันทรงพลังและก็การจัดการกับบอลที่ละเอียดอ่อนด้วยประสบการณ์ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองถึงศักยภาพของเขาด้วยว่าการโจมตีของวันชัยนั้นมันมีประสิทธิภาพที่สูงเลย ในขณะที่คนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกถึงชัยชนะสองเกมติดของทีม Biên Phòng ในแบบที่แพ้เซตแรกไปก่อนทั้งสองแมตช์ว่า มันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยแต่ต้องขอขอบคุณผู้เล่นไทยด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงการคว้าตัวผู้เล่นไทยของเราไปเสริมทัพในรายการนี้ว่าการจ้างวันชัยมานั้นมันถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงเขาต่อไปว่าวันชัยนั้นยอดเยี่ยมที่สุดเขามีสไตล์การเล่นที่มันน่าดึงดูดใจมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่อีกทั้งยังมีความสุภาพอ่อนโยนและไร้ที่ติ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า วันชัยนั้นเก่งมากและสุภาพอ่อนโยนด้วย ซึ่งจากตรงนี้แฟนลูกยางชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเขาด้วยความปลาบปลื้มใจไปอีกด้วยว่าฉันดูแค่วันชัยเล่นเท่านั้นตลอดทั้งแมตช์การแข่งขันเขานั้นเป็นเหมือนอย่างกับ daddy จากสไตล์การเล่นจนไปถึงหน้าตาหนวดเคราและก็ร่างกาย มันงดงามจับใจ ส่วนแฟนลูกยางคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่ได้มาคอมเมนต์ถึงนักตบไทยของเราด้วยความทึ่งว่า เขาอายุ สามสิบเจ็ด แต่ว่ามีความแข็งแรงมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่าอายุของเขาเนี่ยมันเพียงพอที่จะให้กำเนิดเด็กที่มีอายุพอๆกับเด็กบางคนที่อยู่ในสนามเลยนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปอีกด้วยว่า เขามีอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วแต่ว่ายังคงมีการเล่นที่มันมีระดับและก็สามารถเป็นแบบอย่างได้ เขาถือว่าเป็นตำนานของไทยเหมือนอย่างกับงอวานกิวของเวียดนามเลย ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงเขาในเชิงเปรียบเปรยด้วยว่า วันชัยนั้นสุดยอด ขิงที่มันยิ่งแก่มันย่อมยิ่งเผ็ดกว่า ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมาก็มองถึงการคว้าตัวผู้เล่นไทยมากประสบการณ์อย่างวันชัยไปร่วมทีมของพวกเขาว่า ทีม Biên Phòng จ้างต่างชาติอย่างวันชัยแค่เพียงคนเดียวแต่ว่าสามารถการันตีในเรื่องของบอลแรกและก็เรื่องสภาพจิตใจที่ดีได้ แถมยังคงดีมากด้วยในเรื่องของการทำคะแนน ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็มองคล้ายๆกันถึงเรื่องนี้ด้วยว่า บอลแรกของวันชัยนั้นมันดีเลย ส่วนชาวเวียดนามในลำดับต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ต่อไปว่า ทีม Biên Phòng เลือกผู้เล่นต่างชาติได้อย่างเหมาะสมเลยพวกเขามีเหล่าผู้เล่นดาวรุ่งอยู่ในทีมจึงเลือกผู้เล่นชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบอลแรก ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า Biên Phòng ในปีนี้น่าประทับใจอย่างสูงสำหรับผลงานของเหล่าสตาร์ดาวรุ่งรุ่นเยาว์รวมทั้งผู้เล่นชาวต่างชาติอย่างวันชัยที่เขาสามารถทำให้แฟนๆต่างไม่ต้องมีความกังวลกับเกมรับอีกต่อไป ที่วันชัยเองก็เคยแสดงมันออกมาให้เห็นแล้วในสีเสื้อของทีมโฮจิมินห์เมื่อปีก่อน ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่มีต่อผลงานในสองแมตช์ที่ผ่านมาของนักกีฬาจอมเก๋าของไทยเราอย่างวันชัยทัพวิเศษที่ผมได้เก็บรวบรวมมาเก็บตกให้ได้รับฟังกันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากการแข่งขันในรอบแรกของศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์แห่งชาติของเวียดนามในกรุ๊ป บี ที่กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมการแข่งขันในนัดที่เหลือของทีม Biên Phòng ในรอบนี้เนี่ยก็ยังคงเหลืออีกสองแมตช์ด้วยกันนั่นก็คือการพบกับทีมบินเยืองในวันศุกร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมและก็พบกับทีมนินบินในวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคม แต่นอกเหนือจากฝ่ายชายแล้วในช่วงหัวค่ำของวันจันทร์ที่สิบสามมีนาคมหรือว่าวันนี้ก็จะมีบิ๊กแมตช์ของฝ่ายหญิงด้วยที่ทีมดึกซางของโค้ชเต้ที่มีนักกีฬาไทยอย่าง Tichaya กับกรรณิการ์จะลงทำศึกหนักกับทีมทองตีนที่มีสตาร์ดังจากทีมชาติเวียดนามอยู่หลายต่อหลายคน ยังไงก็มารอส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยทั้งชายและหญิงของเราทุกๆคนกันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ